สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ Honda Accord นะคะ รถยนต์คันนี้ปี 96 นะคะทุกท่าน ราคา 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ f22b Vtec นะคะ เกียร์ออโต้ เกียร์เจ้าของเพิ่งยกมาใหม่นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ทุกท่านใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะคะ ระบบน้ำมัน e20 นะคะ วิทยุจอ 2 ดิน เครื่องแน่นๆ ครบๆนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ โชคดีนะคะ โหลดนิดๆนะคะ ทุกท่านพอสวยงามนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ แผงประตูสวยๆนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ ทุกท่านใช้งานได้ปกติค่ะ แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เจ้าของเพิ่งทำมาใหม่นะคะ ทุกท่าน ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆปรับได้นะคะ ปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ ล้อแม็กขอบ 17 ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวซ้ายสุดไม่ดังนะคะ เลี้ยวขวาสุดก็ไม่ดังเช่นกันนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้สบายนะคะ ทุกท่าน รถยนต์ขับใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ทุกท่าน ภาษีปี 65 นะคะพึ่งต่อนะคะ ใช้ไปอีกเต็มๆปีไปเลยนะคะ ครึ่งปีค่อนปีเนาะปลายปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ ทุกท่าน 69,000 บาทนะคะ Honda Accord ค่ะ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของไว้ได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ